สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้และทางช่อง Channel YouTube ฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้ทุกท่านเลยนะครับ กลับมาอัปเดตข่าวสารแวดวงวงการฟุตบอลไทยนะฮะกับผมยอดี้ประเสริฐมณีเลิศชัยกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็ไปเกาะติดความเคลื่อนไหวนะฮะของทัพนักเตะฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับที่ลงเล่นในศึกฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียน 2022 นะครับก็นัดล่าสุดเนี่ยก็เอาชนะทางมาเลเซียไปได้ 4-2 ด้วยกันนะครับ ก็หลังจบเกมนะครับทางคาร์ลอสเซซ่านะฮะหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับก็ได้บอกว่าเกมนี้เราคาดหวังว่าจะทำได้ตามแผนนะครับแต่การแข่งขันอาจจะมีบ้างที่ไม่เป็นไปตามที่คาดมาเลเซียก็ลงโทษเราและทำประตูเราได้2ประตูนะฮะแต่เราก็กลับมาชนะได้อย่างไรก็ตามครับตอนนี้ก็คงต้องกลับไปวิเคราะห์ข้อผิดพลาดว่าเราเจอมาเลเซียเราเล่นภายใต้ความกดดันเพราะมาเลเซียเขาโฟกัสไปที่ฟุตซอลเอเชียนคัพเหมือนกันคู่ต่อสู้เราส่วนใหญ่เล่นเกมรับพอเราบุกใส่แล้วหลังบ้านเปิดพร้อมกันนี้นะครับทางคาร์ลอสเซซ่าก็ยังได้เผยเพิ่มเติมอีกว่าส่วนตัวรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะอยากให้แฟนบอลเข้าใจเราด้วยเพราะแต่ละเกมมันไม่มีเกมไหนที่ง่ายเลยนะฮะก็ขอชื่นชมนักกีฬาทุกคนที่สู้กับสถานการณ์ที่กดดันได้เป็นอย่างดีนะครับจากนี้เนี่ยก็คงต้องเป็นเรื่องที่ค่อยๆปรับนะครับเพราะนักเตะของเราก็หลายๆคนก็ยังมีอายุที่ยังน้อยอยู่นะครับอย่างไรก็ตามครับตอนตามหลัง1-2นะครับถามว่าโค้ชคาร์ลอสคิดอะไรอยู่นะครับทางคาร์ลอสเซซ่าก็บอกว่าจากใจของผมนั้นคือผมรู้จักนักกีฬาไทย นะครับก็จะมีปัญหาในการเล่นภายใต้ความกดดันนะครับอยากให้เล่นให้ง่ายกว่านี้เล่นให้เป็นปกติแต่ก็เข้าใจว่าคงกดดันจริงๆนะครับซึ่งก็เป็นประสบการณ์ที่ต้องเรียนรู้และพัฒนาไปและผ่านไปให้ได้นะฮะส่วนการเจอกับทุกทีมครับยากหมดนะฮะยกตัวอย่างการเจอกับเวียดนามเนี่ยก็ถือว่าไม่ง่ายนะครับเวียดนามก็เอาชนะทางญี่ปุ่นมาได้นะครับในศึกฟุตซอลโลก 2016 สำหรับโปรแกรมรอบรองชนะเลิศนะฮะในศึกฟุตซอลนะครับไทยแชมป์กลุ่ม A นะครับก็จะพบกับทางทีมชาติเวียดนามนะครับในเวลา 17 นาฬิกานะครับวันที่ 8 เมษายนนะฮะ 2565 นะครับก็ถ่ายทอดสดทางช่อง Tsports7 และช่อง 9 Mcot HD นะครับก็ติดตามรับชมและเชียร์กันได้นะครับโดยเวียดนามเนี่ยก็เอาชนะทางออสเตรเลียมาได้นะฮะก็เวียดนามเป็นรองแชมป์กลุ่ม B นะครับส่วนทางไทยเนี่ยก็เป็นแชมป์กลุ่ม A นะครับก็มาเจอกันนะครับถือว่าเป็นเกมบิ๊กแมตช์นะฮะที่แฟนบอลหลายๆคนเนี่ยคงจะตั้งตารอคอยนะครับเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีอาเซียนอย่างแท้จริงนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยนะครับวันนี้เพจฟุตบอลไทยซายอดี้สวัสดีครับ